ร่วมรายงานสภาพอากาศบ้านเราโดย ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ได้เวลาเช็คสภาพอากาศบ้านเรากันแล้วคุณผู้ชมค่ะไปดูกันสิคะว่าพื้นที่ไหนเจอฝนร้อนหนาวกันบ้างเช็คสภาพอากาศบ้านเรากันค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนและลำปางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทและสุพรรณบุรีภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตลอดช่วง
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราแล้วนะคะวันนี้เป็นคิวของภาษาใต้นำเสนอโดยแม็กไตร
คำว่าอายหรือว่าขายหน้าหรือรู้สึกว่า อายจังเลยเนี่ยภาษาใต้เขาจะใช้คำว่าบัดซีตัวอย่างเช่นสมมติว่าเอ้าวัดผือผีไปดีไหมเอ้าแต่ว่าไปทักคนผิดก็โอ้ยเราซึกบัดซี่จังหรือว่าไปจีบสาวแล้วเขาไม่ให้เบอร์มาก็จะรู้สึกว่าบัดซี่เขาจังใช้ก็บัดสีนะฮะ
ขอบคุณแม็กไตรมากเลยค่ะได้เรียนรู้ภาษาใต้เพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ